โอเคเว้ยวันนี้รอดและไม่ต้องรอสิงโตก็ได้แต่ถ้ามันลงก็ถือว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวนะฮะขอลุ้นหน่อยละกันนี่ big win ครั้งที่เท่าไหร่แล้ววะสามหรือสี่ก็ไม่รู้นะ
คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และควรใช้จักรยานในการรับชมนะครับ พี่เป็ดเตือนแล้วนะ
สวัสดีครับ พบกับพี่เป็ดกับเกม Roma X อีกแล้วนะครับ <laughs> อย่างงอนกันเลยพยายามที่จะสลับเกมเล่นนะเพื่อนเพื่อนที่จะไม่เบื่อแล้วก็ส่วนหนึ่งนี่สนใจ Roma X กันอย่างรุนแรงเลยเพราะฉะนั้นวันนี้พี่เป็ดยังขอจัดไปอยู่แล้วกันเมื่อวานทุนหกหกหกพี่เป็ดเล่นตลกวันนี้ขอเก้าเก้าเก้าแล้วกันก็เข้าเกมกันเลยครับดูซิวันนี้จะได้จัดไปหรือเปล่านะก็ อืมไม่ได้เล่นมาเมื่อวานไม่ได้แตะเพราะเมื่อวานไปเล่นอาแปะใช่ไหมแล้วก็มัวแต่ทำงานครับ อืมขอดูการ์ดแป๊บหนึ่งพอดีเมื่อวานเนี่ยมันมีการ์ดมาให้อันหนึ่งมั้งตั้งแต่วันก่อนนะไม่ไม่ได้กดเข้าไป ดูนะ ข้อความ หมดเวลา <laughs> โอ้โหอุตส่าห์ว่าจะสะสมไว้คือพี่เป็ดคิดไว้เนี่ยว่าจะเก็บไว้สักสี่ห้าใบแล้วก็ ปั่นนะฮะทุนเก้าเก้า เก้าครับจัดไปเลยเฮ้ bet เก้านะฮะ ก็ ลองหมุนดูก่อนคือเป็นการไหว้ครูไม่ได้เล่นสองสามวันก็ค่อยๆปั่นไปปั่นเล็กๆน้อยๆบางทีก็ไปปั่นในโทรศัพท์นะพี่เป็ดแบบอยากเก็บเลเวลคือเล่นมาตั้งนานแล้วมันก็ยังเลเวลสองอยู่ ตามสไตล์พี่เป็ดจะเป็นคนเล่นเล่นหยุดหยุดนะเพราะว่าอย่าไปเล่นถี่มากมันจะแพ้เขาอ้าวโอเควันนี้จะได้ฟันสิงโตหรือเปล่าเอาใจช่วยเป็ดหน่อยแล้วกันลองหมุนที่ bet เก้าไปก่อนนะเอาเบาๆก่อนชัวนี่ ดูดีอยู่เหมือนกันขอได้ combo สักยี่สิบ แต่ตอนนี้มันคือ bet เก้าเนี่ยพี่เป็ดหมุนหลอกล่อไปก่อนหมุนทิ้งไปก่อนไม่อย่างนั้น ก็จะค่อยๆปรับ bet ขึ้นนะครับถ้าโมโหขึ้นมา ดูก่อนก็บางทีถ้ามันไม่ลงสักสอง spin ติดเนี่ยพี่เป็ดปรับ bet ขึ้นเลย ปรับมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่มือมันจะไป <laughs> ก็สนุกสนุกฮะสนุกสนานกันไปกับอาแปะเมื่อวานนี่ลงแต่ก็เกลือนะขอสามสิบไปเลยแล้วกันจัดไป เอาโอเคก็ขำๆกันไปนะใครเล่น Roma X หลังๆเป็นยังไงมาเล่าให้หน่อยให้ฟังหน่อยเล่าให้หน่อยไหนอีกเราทำไมพี่เป็ดเป็นคนอย่างนี้ชั่วหมดหน้าจอเลย big win ครั้งแรกเลยโอ้โหยังไม่ได้ฟันสิงโตอีกเลยฮะเอาจริงๆเนี่ยตอนที่พี่เป็ดพยายามที่จะเล่นเพื่อที่จะมาลงคลิปเนี่ยหลายครั้งเลยน่าจะห้าหกคลิปแล้วแหละได้ฟันจริงๆได้ฟันด้วยตัวเองนี่คลิปเดียวเลยนะใช่ไหมแต่ก็ปังอยู่ก็ถือว่าสนุกกันไปนี่ จะได้ combo หรือเปล่าอยากฟันสิงโตเองนะไอ้การ์ดที่เขาแจกแจกมามันก็แบบเอาไว้ซ้อมนะสูตรพี่เป็ดก็อย่าลืมนะการฟันสิงโตอ้วนตัวนี้คือซ้ายขวาซ้ายขวาเออ ฟันซ้ายฟันขวาถ้าเกิดเจอหน้าสิงโตหรือว่าถ้ามันสวนมาพี่เป็ดจะไปกดตรงกลางอ้าวโอเคว่าไปแต่ขอเอาใจลุ้นหน่อยถ้าเกิดมัน ก็ยังดูดีนะเห็นไหม ไม่ค่อยลดนะทุนเก้าเก้าเก้านะสองเก้านะเมื่อวานทุนหกหกหก <laughs> ก็ขำๆกันไปนะ เอาใจช่วยเองซะหน่อย ฝนก็ตกดีดีช่วงนี้อากาศก็ดีเลยนะ อย่าขับรถตากฝนแล้วเปิดประทุนนะมันอันตรายนะ <laughs> เอา โอเคก็ ขอแสดงความเสียใจมากับผู้ประสบอุบัติเหตุด้วยกันช่วงนี้เป็นข่าวดังนะพี่เป็ดไม่ขอพูดถึงแล้วกันเอาเป็นว่ารู้กันนี่อ่ะ จัดไปยังไม่ได้คอมโบยังไม่ได้อะไรสักอย่างเลยคือไม่ได้ free spin อ่ะนี่อย่าชั่วไปดูสิมันจะใจจืดใจดำกับพี่เป็ดขนาดไหนเพราะว่า ตั้งแต่เล่นมาให้ดูใช่ไหมมันจะมีตอนหนึ่งที่พี่เป็ดเอากำไรไปแพ้นะจัดมันเก้าสิบไปเลยขอหนักๆหน่อย เพราะเพื่อนพี่เป็ดเขาไปเล่นนะที่บอกอะร้อยห้าสิบสามร้อยนะปั่นทีนึงแล้วมันลงโคตรอย่างนี้เลยอุ้ยเนี่ยได้ทุนได้กำไรนะเอาโอเคค่อยๆหมุนไป ก็ยังไม่ค่อยอยากหยุดยั้งเท่าไหร่จริงๆเนี่ยอยากไปหยุดตั้งแต่มันฟันสิงโตแต่ถ้าเกิดเนี่ยมันลงมาอย่างนี้เรื่อยๆนะฮะ big win รอบสองเนี่ยเราก็ปั่นต่อไปเรื่อยๆเลยไม่ต้องรอสิงโตก็ได้บางทีช่วงที่มันแจกมันก็แจกไปดูซิวันนี้จะเป็นวันของพี่เป็ดหรือเปล่าพร้อมกับฟรีห้า spin ซึ่งไม่ค่อยหวังอะไรหรอกแต่ลองปั่นให้มันเป็นโหมดเทอร์โบนะชั่วหนึ่งครับสองสามสี่ห้าเอ้า <laughs> ตายง่ายจังวะ <laughs> ไม่น่าไป ไม่น่าไปจมเลย <laughs> ภาษาอีสานนะ ไม่น่าจมเลยจมปุ๊บเป็นอย่างนี้เลยดูสิ ต้องชื่นชมเขาสักหน่อยหนึ่งก็ถือว่าได้มาเยอะอยู่รวมๆแล้วตอนนี้ก็ เจ็ดร้อยนะตีไปทุนพันหนึ่งแหละไอ้เลขตองเก้าเนี่ยพี่เป็ดเป็นคนติงตองก็เลยเอาเลขสวยๆมาขู่เขาบางทีก็พอหมดไปสามร้อยก็ถอยแล้วครับ <laughs> นะเพื่อนๆก็เหมือนกันอย่าไป อย่าไปแบบเติมเท่าไหร่เอามันเท่านั้นเลยนะ ถ้ามันแพ้จริงๆเนี่ยเราเหลือทุนสักหน่อยหนึ่งก็ยังดีเอาสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนที่เราเติมไปเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่นะ ตาไหนที่มันกินคือมันกินเลยสำหรับเกมสล็อตใช้ได้กับทุกเกมนะฮะอย่าลืมพี่เป็ดนี่จะคอยเตือนสติพวกเราตลอดเลยบางคนก็ไปเล่นย้ำๆซ้ำๆแต่อย่างน้องเกรียงสิทธิ์ซึ่งตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อนะน้องเกรียงสิทธิ์นะยังตามมาอยู่ <laughs> ไม่ว่าจะไปกี่ channel ขอปรับเด็ก หนักๆมาเอา เอาเก้าสิบนี่แหละมันเผื่อมันลงนะ ก็เปลี่ยนเป็นน้องซันเดย์ <laughs> ชื่อเหมือนไอศครีมพันห้าสิบเอาโอเคเว้ยวันนี้รอดและไม่ต้องรอสิงโตก็ได้แต่ถ้ามันลงก็ถือว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวนะฮะขอลุ้นหน่อยละกันนี่ big win ครั้งที่เท่าไหร่แล้ววะสามหรือสี่ก็ไม่รู้นะจำไม่ได้มัวแต่ขี้ฝอยอยู่ นะไอ้ยังไงอะหน้าจอคอมพี่เป็ดก็เต็มไปด้วยโปรแกรมทั้งหลายแหละ <laughs> เอาไปอัดแล้วก็ดูคนเดียวมันก็เลยเลิกลักเลิกลักหน่อยหนึ่งนะไหนจะห่วงพูดไหนจะห่วงปั่นนี่นะอ้าวช่วงนี้อุปกรณ์เนี่ยไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยเลยพยายามจะปรับปรุงห้อง big win เล็กๆไม่เจ็ดร้อยห้าสิบเอา ไปอย่างนี้ซะอย่างนั้น <laughs> สิงโตสิงเตออะไรไม่สนใจละเอาจริงๆเป็นเพื่อนๆอย่างที่พี่เป็ดแนะนำออกได้เลยแต่พี่เป็ดขอลูกบ้าครับไม่ สามพันห้าร้อย ก็ สามพัน นะเอาเลขสวยๆเหมือนเดิมให้ทุกคนมันได้รู้กันไปเลยว่าพี่เป็ดโรคจิตต้องขอจบที่เลขสวยๆเท่านั้นพรุ่งนี้เฮ้ยวันนี้วันที่อะไรดูโอ้ยพรุ่งนี้วันพุธนอกจากจะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะฮะพี่เป็ดไปอ่านมาในหน้าเว็บเมื่อสักกี้นี้เมื่อตะกี้นี้มันยังเป็นวันหวยออกอยู่อืมพี่เป็ด ซื้อหวยเลขอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้พยายามจะลงให้ดู สักสายๆแล้วกันพรุ่งนี้จะพยายามตื่นมาเล่นตอนเช้าแล้วก็รีบลงคลิปให้ดูว่าพี่เป็ดซื้อหวยตัวไหนใครอยากรู้ตามไปดูวันพรุ่งนี้ต่อเลยเอ้าวันนี้ได้กำไรอยู่ดูน่าจะถูกหวยนะนานๆไม่ตั้งแต่ต้นปีมาเป็ดบอกเลยตั้งแต่ก่อนปีใหม่มา พี่เป็ดไม่ถูกหวยเลย <laughs> ซื้อแต่พี่เป็ดซื้อทีละตัวซื้อขำๆถ้าเป็นลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลพี่เป็ดก็จะซื้อเลขเดียวเลยอาจจะสองใบเต็มที่คือแม่ค้าเขาขายตามแผงนะ ใบละร้อยอ่ะเออไอ้รัฐบาลเขาไปตรวจไม่เจอเขาบอกว่าไม่มีใครขายลอตเตอรี่เกินราคาหรอกไม่จริงหรอกครับ <laughs> ทุกคนรู้กันชี้หมูโกหกไปวันๆจริงๆนะฮะรัฐบาลชุดนี้ไม่ไหวจริงๆเอ้าโอเค ขนาดแค่หวยยังจับไม่ได้เลยนะเมื่อวานแม่น้ำหนึ่งก็ไป ให้ปากคำแล้วมั้งเอ้าโอเคได้แล้วก็ออกเกมถือว่าได้กำไรไป สองพัน โดยที่ไม่ได้ฟันสิงโตก็ว่ากันไปสนุกสนานกันไปอยู่กับพี่เป็ดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับวันอาทิตย์อาจจะหยุดบ้างคึกบ้างก็ว่ากันไปมีอะไรแปลกใหม่วันพรุ่งนี้เข้ามาเจอกันอีกทีไปแล้วครับ bye bye โชคดีทุกคนครับ ยึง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 
ดูคลิปแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe และกดระฆังแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่เป็ดด้วยนะครับ